สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องแมวผีมีเรื่องเล่า เรามาเที่ยวนิทรรศการจุนจิอิโต้ Horror House อีเวนต์นี้นะคะ จะจัดแสดงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดอยู่ที่ MBK ชั้น สี่ โซน D เปิดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด โมงจนถึง สองทุ่มค่ะ คืองาน Horror House อันเนี้ยนะคะ มาจากอาจารย์จุนจิอิโต้ ผู้วาดการ์ตูนเรื่องคลังสยอง ที่มีเอกลักษณ์คือลายเส้นอันแสนสยดสยอง ผลงานที่โดดเด่นของอาจารย์นั่นก็คือเรื่องโทมิเอะ โซอิจิ ก้นหอยมรณะ อย่างบางตอนก็มีอนิเมะใน Netflix ด้วยนะคะ เช่นตอนลูกโป่งหัวมนุษย์ หญิงกระซิบ รูปปั้นไร้หัว อ่ะ เกริ่นกันมาพอสมควรแล้ว เราเข้ามาชมงานกันเลยดีกว่าค่ะ คือถ้าเดินมานะคะ เราจะพบกับป้ายแบบนี้ใหญ่มากๆเลย ป้ายถัดมาจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับอีเวนต์ และก็ภาพของแต่ละโซน เพื่อให้เราได้ดูคร่าวๆว่า เอออยากจะไปกันที่โซนไหน มีโซน A โซน B ให้เลือกเดินทางกัน เพื่อที่เราจะไปชมนิทรรศการกันในโซน C คืออยู่ดีๆเนี่ยเดินไปโซน C เลยไม่ได้นะจ๊ะ ป้ายถัดมาก็จะมีกฎการเข้าชมนะคะ แวะมาอ่านกันก่อนนะ คร่าวๆก็คือ ห้ามบันทึกภาพ บันทึกเสียง วิดีโอ ไลฟ์ คนที่ใช้รถเข็น ไม้ค้ำ ไม่แนะนำนะคะ เพราะบางฉากค่อนข้างจะแคบเลยล่ะ แล้วก็ผู้ที่เป็นโรคเกี่ยวกับโรคหัวใจ ความดันสูง ความดันต่ำ คนท้อง คนเมา โปรดระวังมากๆค่ะ น้องๆเด็กๆ ต้องมีผู้ปกครองเข้าด้วยนะคะ สูงน้อยกว่า หนึ่งร้อย เซนติเมตร ห้ามเข้าจ้า แล้วก็ห้ามสิ่งที่จะทำให้เขาเสียหายด้วยนะคะ เช่น อาหาร เครื่องดื่ม อาวุธ ร่ม สัตว์เลี้ยง อีกอย่างหนึ่งก็คือ ห้ามไปตีผีตีฉากเขานะคะ เมื่อเราเลือกโซนได้แล้ว เราก็มาซื้อบัตรกันตรงนี้เลยค่ะ ราคาตามภาพเลยจ้า พอได้บัตรแล้ว เดินผ่านซุ้มโซอิจิเข้าไปได้เลย จะมีพนักงานแจ้งเก็บกระเป๋า ใส่ล็อกเกอร์ แล้วก็แจ้งกฎเพื่อที่จะเตรียมเข้าโซนที่เราซื้อบัตรไว้ค่ะ ในคลิปนี้ขอข้ามความระทึกไปที่ส่วนนิทรรศการโซน C เลยนะคะ ตรงส่วนโซน เอ บี ที่เขาห้ามอัดวิดีโอ เดี๋ยวเรามาสปอยให้ฟังอีกคลิปไปเลยจ้า พอออกมาจากโซน A โซน B กันแล้ว เราก็จะพบกับห้องนี้เลยค่ะ เหมือนเขาตั้งใจจะให้เรามาพักหน่อยๆ ก็ใจร่มๆเดินชมนิทรรศการกันไปนะตรงส่วนนี้มีโชว์ภาพร่าง การทำแอนิเมชัน และก็มีป้ายตัวละครของในแต่ละตอนด้วยนะคะ
気づいたりして、スマホにメモして、後でライブやる。だから、
ตรงจุดนี้มีวิดีโอสัมภาษณ์ของอาจารย์ด้วยค่ะ เดินถัดไปอีกนิดนึงจะเป็นห้องมืดๆ ตัดด้วยแสงเลเซอร์สีแดงๆ แล้วก็จะมีภาพตัวละครในแอนิเมชันเหมือนกัน แต่โซนนี้จะเป็นรวมตัวน่ากลัวน่ากลัวค่ะ ถัดไปอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องใหญ่แล้วค่ะ ส่วนนี้ก็น่าจะเรียกได้ว่าเป็นห้องก้นหอยเลยล่ะค่ะ เยอะมากเลย ไปชมภาพกันเลยจ้า พอออกมาจากโซน C เราก็จะเจอจุดที่เสียทรัพย์กันแล้วค่ะ มีทั้งหนังสือโมเดล ป้ายสแตน หมวกกระเป๋าเสื้อพวงกุญแจ อีกเยอะแยะไปหมดเลย เสียดายนิดนึง วันที่เราไปน่ะ ของยังไม่มีมาเติม แต่ก็เท่าที่เห็นเนี่ยก็กระเป๋าสั่นแล้วล่ะค่ะ ไปงานนี้เราจะได้อะไรบ้าง หนึ่งนะคะ ได้บัตรแข็ง สอง ได้หน้ากาก ลายก็จะเป็นตามโซนที่เราเลือกเลยค่ะ มีไอติมของมอลโต้แจกฟรีในส่วนของโซนสินค้าด้วยค่ะ มีจุดถ่ายรูปหลอนๆไหม มีจ้า หลายมุมมากเลย รับรองว่ามาแล้วได้รูปโปรไฟล์ใหม่แน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวงานนี้กันเยอะๆเลย ยิ่งใครที่ชื่นชอบผลงานของอาจารย์ พลาดไม่ได้เด็ดขาด ส่วนตัวคือชอบมาก เป็นงานที่แปลกใหม่ เพราะเราได้มีส่วนร่วมไปกับงานด้วย ยิ่งถ้ามากับเพื่อนยิ่งสนุกเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณทาง Japan Anime Movie Thailand ที่จัดงานนี้ขึ้นมานะคะ ติ่งอาจารย์อย่างเราฟินสุดๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ บ๊ายบาย